สวัสดีครับผมนายวงศธรกันเกิดนะครับผมวันนี้ ผมจะมา สอนวิธีการ ใช้ Agisoft นะครับผม ก็ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมเราต้องมีข้อมูลภาพไฟล์กันมาก่อนแล้วนะครับผมเราต้อง หลังจากเราทำการบินโดรนเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมีภาพถ่ายได้นำออกมาไว้ในไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดไปที่ไฟล์ครับ ขั้นตอนต่อมากดไปที่ Save As ครับผม แล้วก็เลือกหาไฟล์ที่เราได้สร้างไว้นะครับ เพื่อเราจะนำข้อมูลเข้าไปเก็บอยู่ในนั้นนะครับผม ทำการหาชื่อไฟล์ที่เราสร้างไว้นะครับนี่ครับ ตั้งชื่อก่อนนะครับ อันนี้คือข้อมูลภาพที่ผมได้ดาวน์โหลดมาเพื่อจะนำเข้ามาใช้ในโปรแกรม Agisoft นะครับผม นี่คือภาพถ่ายนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อว่า GCP 02 นะครับผม ก็กด เซฟได้เลยนะครับ พอกดเซฟแล้วนะครับ เราก็ ไปที่ตรงนี้นะครับผมแล้วกดคลิกขวาครับ แล้วก็กด มาตรงที่ add ครับแล้วก็ add photo ตรงนี้นะครับ กด add photo เข้ามานะครับเราก็เข้าไปเลือกภาพถ่ายที่เราได้บันทึกไฟล์ไว้นะครับ กดเลยครับผม นี่ครับนี่คือภาพถ่ายทั้งหมดของเรานะครับผม จะมีอยู่218รูปนะครับเราก็กด เอามาทั้งหมดเลยนะครับกด Open นะครับ นี่ครับภาพจะขึ้นมาตรงนี้นะครับผมถ้าไม่มีภาพขึ้นอยู่ในบริเวณนี้นะครับผมให้เรามากดที่ ตรงนี้นะครับแล้วก็ กดไปที่รูปกล้องครับ กดมานี่ครับผมจะเป็นรูปภาพ จุดขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ เห็นไหมกันไหมครับผม นี่นะครับ แล้วก็เราต้องไปทำการเปลี่ยนค่าพิกัดนะครับผมกดมาที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับกดเข้ามาเลย แล้วก็จะเป็นรูปเครื่องคิดเลขตรงนี้นะครับผมเราพูดกันง่ายๆเลยนะครับ คือเป็นเครื่องคิดเลขนะครับกดเข้าไปครับ มาเปลี่ยนจาก 4326 นะครับเราที่เราต้องใช้เนี่ยคือ UTM Zone 47 นะครับผม32647 นะครับ กดเลยครับ ไม่ต้องปรับอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับใช้ค่านี้เลยครับกดโอเคครับผม นี่นะครับตอนนี้ค่าพิกัดเราก็ได้ทำการ เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเราเปลี่ยนค่าพิกัดแล้วนะครับก็ต้องไปที่ Work Form ครับ แล้วก็กด Align Photo ตรงนี้นะครับเพื่อทำการเรียงภาพนะครับผม ไปกันต่อครับ นี่ครับ เราจะทำการใช้เป็น low นะครับผม เพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะครับผมในการทำงานนะครับ แต่ถ้า คอมของท่านใดมีสเปคที่สูงและแรงสามารถปรับมาเป็น medium หรือ high หรือว่าเป็น ที่สูงกว่า high อันนี้ก็ได้นะครับผมเพื่อความชัดเจนของภาพนะครับ และความละเอียดของภาพนะครับ แต่ผมใช้ low นะครับ กดไปที่ low ครับ แล้วค่าตรงนี้เราไม่ต้องปรับอะไรเลยนะครับ กดโอเคครับผม เราจะทำการดาวน์โหลดนะครับผม เราก็ต้องรอการดาวน์โหลดนะครับผมเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราดาวน์โหลดเสร็จเลยนะครับ เรียบร้อยครับผมตอนนี้ภาพของเราก็ได้ดาวน์โหลดเสร็จมาแล้วนะครับผมก็ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ต้องไปทำการ กดปิดตรงกล้องก่อนนะครับผมเพื่อเราจะได้เห็นรูปภาพของเรานะครับ นี่ครับผมรูปภาพของเราก็จะเข้ามาอยู่ในนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผม เราต้องตัดกรอบภาพเพื่อ ให้ได้ความสวยงามของภาพถ่ายเวลาเราทำออกมานะครับ ผมกดมาที่ตรงนี้ครับ กดเลือกลงมานะครับ เป็น นี่ครับมีไซส์ครับ ก็บีบกรอบเข้ามาครับผม ตามความพึงพอใจของเราเลยนะครับ ว่าเราอยากจะให้รูปเรา ออกมาประมาณไหนนะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับผมจะตัดออกมาอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ พอเราได้ภาพที่เราตัดขอบแบบพึงพอใจนะครับ ผมเรามากดตรงลูกศรนี้ครับ นี่ครับผม ก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมเราต้องไปเรียกค่า GCP เข้ามานะครับ ก็มากดตรงนี้ครับ ตรง มุมซ้ายสุดของมือเรานะครับ ผมแล้วก็กดเข้าไปครับจะขึ้นไฟล์ขึ้นมานะครับ กดไปที่ ไฟล์รูปที่เราบันทึกไว้เหมือนเดิมนะครับ ผมในนั้นจะมีค่า GCP นะครับเราก็ต้องมากดที่ตำแหน่ง GCP ครับ นี่ครับเรียกค่า Excel ของ GCP เข้ามานะครับ ก็ ถ้าสมมุติว่า ตรงนี้เนี่ยตั้งค่าเป็นแบบอื่นนะครับ ผมให้เรามากดที่คอมมาแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น2นะครับ ถ้าเป็นค่าอื่นนะครับ ก็แต่ถ้าเป็นค่าติ๊กอยู่ที่คอมมาอยู่แล้วก็ สามารถกดโอเคได้เลยนะครับ ผม ไปครับ กด yes to all นะครับ ไปครับผมนี่ครับค่า GCP เราจะขึ้นมาแล้วนะครับ ผมมีทั้งหมด 9 จุดนะครับ นะครับ ที่จะเป็นรูปธงสีฟ้านะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมแล้วก็ต้องไป ขยับจุด GCP ของแต่ละภาพนะครับ ให้มาให้ตรงของจุด GCP ที่เราได้ปักเอาไว้นะครับ ผมไปเริ่มที่ภาพแรกกันเลยนะครับ กดมาที่ ภาพที่1ครับแล้วคลิกขวานะครับ แล้วก็กดมาที่ อันนี้นะครับผม กดไปครับ แล้วก็มาดูที่ภาพแรกกันเลยนะครับ นี่ครับผมเห็นจุด GCP เราไม่ตรงนะครับ แล้วก็กดลากจุด GCP เข้ามา ไว้ตรง จุด Mark GCP ที่เราได้บินโดรนในการ ตั้งจุด GCP ไว้นะครับ แล้วก็ขยับมาให้ตรงตามที่เรา พึงพอใจนะครับ แล้วถ้าเราขยับปุ๊บแล้ว พอมันสำเร็จนะครับ มันจะขึ้นจากธงสีขาวๆอย่างนี้นะครับ กลายมาเป็นธงสีเขียวแบบนี้นะครับ เราต้องปักให้ครบทุกภาพนะครับ ผมส่วน ภาพไหนที่มีการบังของต้นไม้หรือตึกหรือใดๆก็ตามแต่นะครับ ผมเราก็ ไม่ต้องปักก็ได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ต้องทำแบบนี้ไปทุกๆภาพนะครับ ผมนอกเสียจากภาพที่มีการ ผิดพลาดนะครับ ขยับไปทุกๆภาพครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอน ปักจุดของภาพที่1เสร็จเลยนะครับผม เรียบร้อยครับผมตอนนี้เราได้ปักของภาพที่1กันไปเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเห็นว่าทั้งหมดนะครับเป็นรูปธงสีเขียวนะครับ ส่วนภาพตรงที่ไม่มีรูปธงขึ้นมาเนี่ยคือภาพที่ไม่มีจุด GCP นั้นขึ้นมานะครับผมเห็นไหมครับ จุด GCP ที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ คือจุดที่ไม่ได้ตรงที่เราจะต้องทำการปักนะครับ เป็นจุดที่3นะครับ ก็เลยเราจะยังไม่ได้ปรับในของภาพนี้นะครับ นี่ครับ จะมีอย่างรูปนี้นะครับ ที่เป็น รูปธงขึ้นมานะครับ แต่เราไม่สามารถทำการปักได้นะครับ ไปที่จุดที่2เลยนะครับ ผมกดมาที่จุดที่2นะครับ แล้วก็กดคลิกขวา กดมาที่เดิมเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ กดปุ๊บเราก็ทำการปักเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ครับของจุดที่2แล้วนะครับ จะอยู่ตรงมุมดำๆนี้นะครับ ผมนี่คือขอบตัด ของขอบถนนนะครับ เวลาเราจะทำจุด GCP เนี่ยครับ เราต้องหา จุดที่สำคัญแล้ว เราสามารถมองเห็นได้ ไม่มีต้นไม้บัง โอกาสที่ต้นไม้บังมีน้อยนะครับ ผมเราก็ เอาจุดนั้นเป็นจุดที่ไม่สามารถขยับไปไหนได้เลยนะครับ เราก็นำจุดนั้นเป็นจุด GCP ในการบินภาพโดรนได้เลยนะครับ ก็ปักจุดกันไปจนให้ครบเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมนะผมจะตัดไปตอนที่ผมปักจุดเสร็จในภาพที่2เลยนะครับ ร้อยครับผมตอนนี้ผมได้ทำการปัก จุด GCP ของภาพที่2เสร็จแล้วนะครับ ผมนี่ครับ จะขึ้นธงเขียวนะครับ ส่วนรูปที่ไม่ได้ขึ้นธงเขียวอย่างโทรูปนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นมีต้นไม้บังนะครับ ก็รูปไหนที่มีต้นไม้บังเรา ไม่ทำการเสี่ยงที่จะปักดีกว่านะครับ ผมเพราะว่า ค่า error อาจจะผิดพลาดได้มากเลยนะครับ ถ้าเราได้สุ่มหรือว่า ปักโดยการเดานะครับ ก็ไปที่ภาพที่3กันต่อเลยนะครับ กดมาที่เดิมเลยนะครับผม ครับ นี่ครับนี่คือจุดที่3นะครับที่เราต้องปักนะครับ จุดที่3ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงขอบนี้นะครับผมเราก็ทำการปักเหมือนเดิมเลยนะครับเห็นไหมครับขึ้นธงเขียวแล้วนะครับ ก็ปักให้ครบทุกรูปเหมือนเดิมนะครับรูปไหนที่ ไม่มีการบดบังนะครับผมเราต้องปักให้ครบทุกรูปนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ ปักรูปที่3เสร็จเลยนะครับ เรียบร้อยครับเราได้ทำการปักจุดที่3เสร็จแล้วนะครับผมก็ไปปักที่จุดที่4กันต่อเลยนะครับ นี่ครับผมจุดที่4นะครับกดที่เดิมเลยครับเหมือนเดิมนะครับแค่กดไปที่ รูปที่4นะครับ ครับกด แบบนี้นะครับ ครับ จุดที่4นะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมในการปัก GCP เนี่ยเราต้อง จำให้ได้ด้วยนะครับว่าตอนเราถ่ายภาพและเราเอาจุดไหนเป็นจุด GCP นะครับ ครับ ก็ทำแบบเดิมต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมปักจุดเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับผมจุดที่4นะครับเราได้ปักกันเสร็จและครบถ้วนแล้วนะครับไปตามต่อที่จุดที่5เลยครับ กดเหมือนเดิมนะครับผม ครับ ที่5ของเรานะครับ ต้องจำให้ดีนะครับผมอย่างเช่นรูปนี้นะครับจะมีฝาท่ออยู่หลายฝาท่อมากนะครับ เราต้องจำให้ได้นะครับผมว่าฝาท่อที่เราทำเป็นจุด GCP เนี่ยคือฝาท่อของอันไหนนะครับ คือจุดนี้นะครับ ไปกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ ปักเสร็จนะครับผม ร้อยครับและได้ทำการปักจุดที่5เสร็จแล้วนะครับผมไปต่อที่จุดที่6เลยครับ เดิมครับ ครับผมเรามาที่จุดที่6แล้วนะครับ GCP จุดที่6ของเราคืออยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ทำการปักให้ครบเหมือนเดิมนะครับ ภาพไหนที่เราปักได้เราก็ปักให้ครบทุกๆภาพนะครับผม จะตัดไปให้เลยนะครับ ครับจุดที่6เราก็ปักเสร็จแล้วนะครับผมจุดที่6เนี่ยเราจะปักได้น้อยมากเลยนะครับเพราะว่า มีต้นไม้มาบดบัง จุดของเรานะครับเห็นไหมครับอย่างรูปนี้นะครับเราก็ไม่ทำการที่จะเสี่ยงในการปักนะครับไปกันต่อที่รูปที่7เลยครับผม กดที่เดิมเลยครับ ที่7ของเรานะครับ นะครับรูปที่7เนี่ยคืออยู่ตรงขอบนี้เลยครับ อันนี้คือขอบบันไดขั้นที่1นะครับ ต่อครับไปกันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะตัดไป ตอนที่เรา ปักจุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยครับจุดที่7เราเสร็จไปแล้วนะครับผมเราไปต่อที่จุดที่8เลยนะครับ กด ที่เดิมเลยครับผมไปที่จุดที่8กันนะครับ ครับจุดที่8ของเราอยู่ตรงฝาท่อตรงนี้นะครับ ขอบด้านล่างนี้ครับ กดได้เลยครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ทำเหมือนเดิมในทุกๆภาพเลยนะครับ ข้ามไปตอนที่เราปักเสร็จครบถ้วนทุกภาพนะครับผม ร้อยครับภาพที่8เราเสร็จแล้วนะครับผมไปต่อกันที่ ภาพที่9เลยนะครับ นี่ครับผม ครับภาพที่9กันแล้วนะครับ นี่ครับจุดของภาพที่9เราเนี่ยจะดูกันยากนิดหน่อยนะครับผมแต่ โดยผมเป็นคนที่ปัก GCP ด้วยนะครับเลยจำได้นะครับว่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป๊ะมากก็ได้นะครับขอแค่ใกล้เคียงให้ได้มากที่สุดนะครับผม ก็ เตรียมต่อเลยนะครับผม จะปักไปตอนที่ จะตัดไปตอนที่ทำเสร็จให้แล้วนะครับ ปักจุดครบถ้วนนะครับผม เรียบร้อยครับจุดที่9เราก็สำเร็จหมดแล้วนะครับผม เราได้ทำการปักจุด GCP ครบทุก จุดแล้วนะครับเป็นจำนวน9จุดนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผมหลัง เราทำการปักจุดครบทุกๆ1ภาพนะครับ เราควรเซฟ ทุกๆครั้งนะครับหลังจากเราปักเสร็จนะครับผมเราควรเซฟบ่อยๆหน่อยนะครับเพราะว่า เพื่อป้องกันเผื่อมีเหตุขัดข้องอะไรแล้ว ข้อมูลเราจะได้ทำการมีอยู่นะครับ ก็หลังจากเราทำการปักจุด GCP ครบนะครับผม มาต่อที่ตรงนี้เลยนะครับกดมาที่ตรงนี้นะครับ Workflow นะครับผมแล้วก็ นี่ครับ This Cloud นะครับกดเข้าไปเลยครับ เลือกมาที่ Low นะครับ ก็ ถ้าท่านเลือกไปที่ Medium ก็จะนานหน่อยนะครับ กดโอเคเลยนะครับ รอดาวน์โหลดกันก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ดาวน์โหลดข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้เราได้ทำการดาวน์โหลดข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับผมนี่จะมีพวกเล่นให้ดูนะครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับจะเห็นเป็นภาพสีขาวๆเหมือนกันหมดนะครับเหมือนหิมะเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวรอดูขั้นต่อไปนะครับ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ครับอันนี้คือเราทำการ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นต่อไปนะครับผมกดไปที่ Tools นะครับผมแล้วก็ เป็นขาวนะครับ แล้วก็มาที่ Classify Ground Point นะครับผม กดไปเลยครับผม นี่ครับ เราไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับ ก็ กดโอเคได้เลยครับผมแล้วก็รอดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เราดาวน์โหลดเสร็จกันเลยนะครับผม ได้อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับผม มาดูความเปลี่ยนแปลงกันนะครับ ครับเห็นไหมครับจากที่เห็นเป็นหิมะขาวๆนะครับกลายมาเป็นสีน้ำตาล แทรกขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็ไปขั้นต่อไปกันเลยนะครับ ไปที่ Tools เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ Dense Cloud นะครับ แล้วก็มาที่ Classify Point นะครับ กดนะครับ ก็ไม่ต้องปรับอะไรเลยนะครับผม กด โอเคเลยนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดข้อมูลเหมือนเดิมครับผม ก็ จะตัดไปตอนที่ดาวน์โหลดเสร็จให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้เราได้ทำการ ดาวน์โหลดเงินเสร็จแล้วนะครับก็มาดูความเปลี่ยนแปลงกันนะครับ กดไปที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ จะมีสีเขียวกับสีส้มเพิ่มขึ้นมานะครับผม เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับว่าคืออะไรนะครับ ก็ขั้นต่อไปนะครับ กดไปที่ Workflow เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มาที่อันนี้นะครับ กดเลยครับผมทำการดาวน์โหลด มาเปลี่ยนจาก Medium นะครับผมให้มาเป็น Low เหมือนเดิมนะครับเห็นความแตกต่างความละเอียดไหมครับ ก็ กดที่ Low นะครับผมตามที่เรา กดกันมานะครับกดโอเคเลยครับ แล้วก็ดาวน์โหลดอีกเหมือนเดิมนะครับผมก็ เราจะตัดไปให้ถึงตอนที่เราดาวน์โหลดเสร็จเลยนะครับผม ก็ช่วงท้ายๆนี้จะเป็นช่วงที่ดาวน์โหลดเยอะหน่อยนะครับ ก็ ท่านใดที่ไม่ทันก็สามารถ stop เพื่อดูขั้นตอนของเรากันก่อนได้นะครับ นะครับเราได้ดาวน์โหลดเสร็จมาแล้วครับเราก็จะเห็นว่า มันเริ่มเป็นรูปทรงรูปร่างกันขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ขั้นต่อไปนะครับ ไปที่ Workflow ที่เดิมนะครับผม แล้วก็มาต่อที่อันนี้เลยนะครับ ช่วงนี้จะเป็นขั้นตอน ดาวน์โหลดไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องปรับอะไรแล้วใช่ไหมครับ ก็ใช่ครับ ก็ ไปกันต่อเลยนะครับกดโอเคเลยครับ ครับ ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับผม เราจะตัดข้ามไปตอนที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ร้อยครับ เราได้ดาวน์โหลด อันนี้เสร็จแล้วนะครับ มาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับผม นี่ครับ กดไปที่เดิมครับ กดเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็รอดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมดูตรงนี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมไปปรับให้มันเป็น low นะครับ ก็ ถ้า ไปปรับเป็นอย่างอื่นก็ อาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับผม อย่าลืมสังเกตดูดีๆนะครับ กดโอเคเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รอดาวน์โหลดวิดีโอ ไม่ใช่วิดีโอครับ ขออภัยครับ ดาวน์โหลดข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ตัดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผม เรียบร้อยครับ เราได้ทำการดาวน์โหลดข้อมูลกันเสร็จแล้วนะครับ ก็ มาดูข้อแตกต่างกันนะครับ อ้าวขออภัยด้วยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ภาพจะคมชัดละเอียดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มเห็นว่าอะไรเป็นอะไรแล้วนะครับ ผมรถเริ่มเป็นคันแล้วนะครับ เริ่มเห็นกันชัดเจนแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็คือขั้นตอนของ เดมนะครับ ผม ก็ทำเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ดาวน์โหลดกันต่อไปนะครับ ก็ กดโอเคเลยนะครับ ผมไม่มีอะไรที่เราจะต้องปรับแก้ไขอะไรแล้วนะครับ ก็กดโอเคเลยครับ นี่ครับ ผมก็รอดาวน์โหลดกันอีกนะครับ ผม นี่นะครับ รอดาวน์โหลดกันต่อไปนะครับ ทุกท่านอาจจะเห็นว่าในวิดีโอรวดเร็วนะครับ โอ้อันนี้เร็วมากเลยนะครับ เดมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แต่ บางอันนะครับ ทุกท่านอาจจะเห็นว่ามันรวดเร็วมากเลยนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย เรารอกันหามรุ่งหามค่ำเลยนะครับ ผมก็พูดไปในทางให้มันตลกหน่อยนะครับ จะได้ไม่ต้องเครียดกันนะครับ ผมในการทำงานนะครับ ก็ เนี่ยครับ ข้อแตกต่างครับ เห็นไหมครับ เริ่มออกมาเป็นสีที่มัน สวยงามขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ขั้นต่อไปนะครับ ผมก็จะเป็น อันนี้นะครับ ผม Auto Mosaic นะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ ผม นี่ครับ ไม่มีอะไรที่ต้องปรับแล้วนะครับ ผม กดโอเคเลยนะครับ ไปครับ รอดาวน์โหลดนะครับ ขั้นตอนนี้จะนานมากเลยนะครับ ผม แต่ทุกท่านจะเห็นว่ามันไวมากๆนะครับ ผม เพราะว่าผมจะตัดในตอนที่มันเสร็จแล้วนะครับ ผม ก็เดี๋ยวเราไปพบกันอีกทีหนึ่งตอนที่มัน ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ไปพบกันนะครับผม เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราได้ทำการประมวลผลกันครบถ้วนแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ต้องไปกดที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Export ครับ แล้วก็ Generate Report นะครับผม ไปเลยครับ แล้วก็ โอเคเลยนะครับผม ไม่มีอะไรที่เราจะต้องปรับไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นที่จัดเก็บนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะต้องตั้งชื่อ กันนะครับว่า เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อง่ายๆเลยนะครับ ให้ทุกท่านดูได้เข้าใจกันนะครับ ผมก็ตั้งเป็น เป็น PJ แล้วกันนะครับ 002002 นะครับผม PJ ย่อมาจากโปรเจกต์นะครับผม เพราะว่ารายงานนี้นะครับ ผมต้องนำมาส่งไปในโปรเจกต์นะครับ กดเซฟเลยนะครับ เรียบร้อยครับ รอดาวน์โหลดนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ผมขั้นตอนนี้เราไม่ต้องข้ามกันไปแล้วนะครับ ก็ เรียบร้อยครับผมจะออกมาเป็น PDF ให้เราได้ดูกันนั่นเอง นะครับ นี่ครับ เป็นนี้นะครับ นี่ครับดูนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่เราทำกันมาเมื่อสักครู่นี้นะครับผม เรียบร้อยครับ อันนี้คือ เสร็จในขั้นตอนนี้ไปแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะนำข้อมูลนี้ไปแสดงภาพ3มิติใน Arc นะครับผมก็กดมาที่ไฟล์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Export ครับ แล้วก็มาที่ อันนี้ครับ อันนี้ก่อนนะครับผม Auto Mosaic นะครับ นี่ครับมาเป็น อันนี้นะครับ ไฟล์นี้นะครับ ผมจำภาษาไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็กดกันไปเลยนะครับ ลองเช็คค่านะครับผมแล้วกด Export เลยครับ ตั้งชื่อไฟล์นะครับผม เป็นเขียนว่า Auto ก็ได้นะครับ ผมมาเขียนสั้นๆว่า OT แล้วกันนะครับผม แล้วก็ เซฟเลยครับ เรียบร้อยครับ รอดาวน์โหลดสักครู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันดาวน์โหลดเสร็จเลยนะครับ ก็เราจะได้มาดูผลภาพกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมแล้วนะครับ แต่ มาที่ Export เหมือนเดิมนะครับ แต่เป็น Export DEM นะครับ กดไปที่อันนี้นะครับผม อย่าเผลอไปกดอันอื่นนะครับ มันผิดพลาดเลยนะครับผมต้องกดเหมือนกันนะครับ กดเลยครับผม แล้วก็เช็คข้อมูลว่ามีอะไรผิดพลาดไหม แล้วเราไม่มีแล้วกด Export เลยครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์เหมือนเดิมครับ ผมจะตั้งชื่อว่า DEM นะครับผมรอบนี้เพราะว่าเป็นการ Export ของ DEM นะครับ นี่ครับผม DEM DEM นะครับ กด Save เลยครับ ไปครับผมรอดาวน์โหลดนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ โปรแกรม Arc นะครับ ผมได้ทำการเข้าเตรียมไว้หมดแล้วนะครับผม โดยวิธีที่สะดวกสบายแล้วก็ทำการเปิด โฟลเดอร์แล้วเราก็ลาก ข้อมูลเข้ามาเลยนะครับ นี่ครับลากเข้ามาแล้วก็วางไว้นะครับ เอา DEM กับ Ortho เข้ามานะครับ เรียบร้อยครับ มาดูกันนะครับ นี่ครับ พอเราลากเข้ามานะครับ ผมจะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ จะขยับยึกๆยักๆได้นะครับผม พอเราปรับกันมานะครับผม แล้วก็มาคลิกขวาที่ Ortho นะครับ มาที่ Property นะครับ เรามาปรับค่าความสูงนะครับ ดูเขาเรียกว่าภาพ3มิติ ในโปรแกรม Arc นะครับ ผมจะลองปรับไปที่ 3 ก่อนนะครับผม กด Apply นะครับ แล้วกดโอเคครับ โอ้โห อันนี้มันจะดูเละไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปลดลงมาสักหน่อยแล้วกันนะครับ เหลือสักประมาณ 2 ดูนะครับ ก็ ตรงนี้แหละครับ เราจะต้องหาว่าอันไหนเป็นภาพที่สมดุลที่สุดนะครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับ ประมาณ 2 นี่น่าจะ ดี น่าจะดี ดีแล้วนะครับผม ก็ เรียบร้อยครับผมกับการใช้โปรแกรม Agisoft นะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะครับ ผมที่เข้ามาดูนะครับผมแล้วหากว่าผมผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ